แล้วก็ในแง่ของพระวินัยบางอย่างถ้าเกิด อย่างเช่นเกี่ยวกับครุภัณฑ์โยมที่ท่านแสดงไว้ถ้าเกิดเจ้าอาวาสใช้ความเป็นใหญ่ของตนอ่ะซึ่งครุภัณฑ์เนี่ยจะเป็น ลักษณะของ อย่างหนึ่งที่ไม่สามารถแจกได้โยมคือเวลาโยมมาถวายของสงฆ์อ่ะ มันจะมีประเภทที่สงฆ์สามารถไปแจกได้และบางอย่างแจกไม่ได้ ซึ่งที่แจกไม่ได้เขาเรียกว่าครุภัณฑ์มีถึงยี่สิบห้าประเภทด้วยกัน หลายๆอย่างเกี่ยวเนื่องกับเสนาสนะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเจ้าอาวาสไปใช้ความเป็นใหญ่นะใช้อำนาจสิทธิ์ของตนแล้วบอกว่าเออก็ฉันเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยตามข้อกฎหมายนะเดี๋ยวฉันจะไปแจกโน่นแจกนี่อย่างนี้ไม่ได้โยมมีโทษคือไม่มีโทษในแง่ของข้อกฎหมายแต่อาจจะมีโทษทางพระวินัย ฉะนั้นอาตมาเลยเห็นว่าเออถ้า เรารู้แง่มุมทั้งสองเนาะก็ยิ่งจะทำให้การประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยคุณโยม อ่ะทีนี้เรามาดูต่อเนาะในมาตราที่สี่สิบห้าบอกว่าให้ถือว่าพระภิกษุซึ่งได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์และไวยาวัจกรเป็นเจ้าพนักงานตามความในประมวลกฎหมายอาญา อันนี้ก็ที่อาตมาได้พูดไปแล้วเนาะก็คือเป็นเจ้าพนักงานนั่นเองคือเจ้าหน้าที่ ทีนี้มาดู ไวยาวัจกรนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ท่านบอกว่ากรณีที่มีการมอบหมายให้ไวยาวัจกรดูแลรักษาและจัดการทรัพย์สินของวัด ไวยาวัจกรมีฐานะเป็นตัวแทนของวัดในการจัดการทรัพย์สินของวัดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ได้ตรวจชำระใหม่ ตรงนี้ที่ท่านบอกว่าได้รับมอบหมายนะครับก็คือหมายความว่า ได้รับมอบหมายจาก เขาเรียกว่าเจ้าวาดนั่นเองอีกครั้งหนึ่งนะโยมนะอ่าคือมีสิทธิ์ก็จริงแต่ไม่ใช่ว่ามาทำโดยพลการนะก็คือเจ้าอาวาสอาจจะมอบหมายให้เป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งบางครั้งวัดหนึ่งหนึ่งเช่นวัดใหญ่ๆโยมสามารถมีไวยาวัจกรได้หลายคน บางที เจ้าวาดนั่นแหละก็จะมอบหมายว่าเออบุคคลคนนี้มีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรคนคนนี้มีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรก็อาจจะต้องมีเขาเรียกว่าหนังสือรับรองนะให้แต่ละคนแต่ละคนไปก็ การทำหน้าที่ก็จะไม่ก้าวก้าวก่ายกันอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้มาดูในเรื่องของไวยาวัจกรตามประมวลกฎหมายอาญานะท่านบอกว่า ไวยาวัจกรเนี่ยมีฐานะเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา จึงได้รับการคุ้มครองและควบคุมตามกฎหมายอาญา ดังนี้นะ มาตราหนึ่งร้อยสามสิบหกผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดเบียนทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสียต้องระวางโทษจำคุกนะจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สี่หมื่น บาท ถ้าฟังอย่างนี้อาจจะยังดูงงนะอาตมากำลังจะบอกว่าได้รับความคุ้มครองและควบคุมคุ้มครองหมายความว่าถ้าเขาไปทำหน้าที่นั้นๆน่ะแล้วมีการที่บุคคลอื่นเข้ามาขัดขวางหรือยังไงเงี้ยโยม เขาจะมีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะฟ้องร้องได้ เราจะเห็นคลิปอย่างเงี้ยเยอะที่อาจจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งอ่ะแล้วมีบุคคลที่แบบเออเขาก็เก่งข้อกฎหมายเนาะไม่ยอมอย่างเงี้ยอ่าก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่บางคนว่าท่านน่ะกำลังฝ่าฝืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ คำนั้นนะโยมก็คือมาตรานี้แหละมาตรานี้ครอบคลุมหมดเลยนะโยมคือพอเป็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บใครก็สามารถใช้มาตรานี้ได้ไวยาวัจกรก็ใช้ได้นะเออพอได้ยินอย่างนี้โยมก็ไม่ต้องขนาดใช้ข้อกฎหมายนี้นะแม้เนี่ยมาขัดขวางฉันใช่ไหมฉันเป็นเจ้าหน้าที่อย่างนี้นะเออตามนี้ตามนี้ก็คงไม่ต้องขนาดนั้นนะแต่ว่าสามารถใช้ได้โยมแต่พอมาเป็นในเรื่องของควบคุมเนี่ย จะเป็นมุมกลับกันละ คือกรณีถ้าเราเคยฟังข่าวนะไม่นานมานี้น่าจะถึงปีแล้วมั้ง ก็จะมีเหตุการณ์กรณีหนึ่งนะที่อาจจะดูไม่งามนักในสายตาของชาวพุทธในศาสนาก็ อดีตพระภิกษุรูปนั้นก็ถึงปาราชิกเลยแต่ในการปาราชิกครั้งนั้นนะโยมกลับมีเรื่องของเงินทองมาเกี่ยวข้องอ่าถ้าเคยใครได้ติดตามข่าวก็ทรัพย์สินเท่าไหร่ก็ไม่ไม่แน่ใจนะอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน หรือ หกแสน นี่แหละ อ่าช่วงต้นถ้าเราสังเกตของข่าวนะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับว่า บุคคลคนนี้รักษาการเจ้าอาวาสหรือเปล่าหรือลักษณะนี้ แต่ภายหลังเนี่ย ในการให้การบอกว่า ตัวเขาเองไม่ได้มีตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นและไม่มีเจตนาในการเอาทรัพย์นั้นไปแล้วก็คืนทรัพย์แล้วซึ่งถ้าในทางกฎหมายโยม ตรงนี้แหละจะมีการตัดสินโทษที่แตกต่างกัน กรณีถ้าเขาเป็น ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสจริงๆนะ เขาเรียกว่าฝ่ายตำรวจหรืออัยการเนี่ยมีสิทธิ์ฟ้องร้องได้เลยโดยที่ไม่ต้องให้คนวัดหรือกรรมการวัดหรือใครฟ้องร้อง เพราะจะเข้าข่ายในข้อกฎหมายอาญาเพราะคนที่ดูแลทรัพย์สินเป็นผู้ทำความผิดเสียเอง ซึ่งตรงนี้จะต่างกันกับ บุคคลที่ไม่มีตำแหน่งใดๆเลย ฟังเพลินๆแบบเอ๊ะมันจะต่างกันยังไงคือความผิดลักษณะเดียวกันแต่เมื่ออยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ต่างกันน่ะโทษที่เขาจะพึงได้รับก็จะต่างกันโยม อ่ามันมันจะมีความผิดที่เบากว่าอ่าถ้ากรณีที่ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ หรืออีกอันนึงที่บอกว่าคืนไปแล้วไม่ได้คิดว่าจะยักยอกอย่างนี้ก็เป็นเหตุบรรเทาโทษโยม เวลามันไปถึงขั้นศาลปุ๊บเนี่ยเขาจะดูเลยว่าเนี่ย ทรัพย์สินที่เอาไปใช่ไหมจำนวนเท่านี้เท่านี้ได้มีการคืนกลับไปหรือยังพวกนี้จะเป็นคำที่ประกอบไปใช้ในชั้นศาลได้ก็จะเป็นเหตุบรรเทาโทษได้ว่าเออบุคคลคนนี้ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นหรอกอะไรเงี้ยจนไปมาก็อาจจะไม่ได้มีการตัดสินอะไรก็ได้อาจจะเป็นเรียกเขาเรียกว่า อ่าอยู่ในขั้นตอนที่เขาเรียกว่า ควบคุมความประพฤติหรืออะไรลักษณะนี้โยมก็อาจจะต้องไปทำกุศลอะไรตามที่เขากำหนดไว้นะว่าเออเท่านั้นเท่านี้ครั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็นำมาพูดได้ฟังก็เพื่อเห็นว่าเออมันต่างกันเหมือนกันนะอย่างนี้ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเขาเรียกว่าไปครอบคลุมถึง อื่นๆพนักงานถ้าเราเคยฟังเช่นว่า บุคคลคนนั้นน่ะสมมติไปเป็นโจรหรือขโมยแล้วไปขโมยของที่อื่น วิธีการตัดสินโทษก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ไปขโมยของนายจ้างโยม จะเป็นอีกโทษหนึ่งใช่ไหมเออแล้วก็จะมีเรื่องของขโมยตอนกลางวันหรือขโมยตอนกลางคืนอ่าขโมยคนเดียวหรือชักชวนพรรคพวกด้วยอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มไปละเออเป็นอังยี่หรือเปล่าเป็นซ่องโจรหรือเปล่าหรือเป็นแค่อ่าฉ้อโกงหรือเป็นการปล้นอะไรก็จะมีอ่าหลากหลายอีกในแง่ของกฎหมายเนาะอันนี้คงไม่ได้มามาเอานั่นตรงนี้แต่ให้เห็นว่าแค่นิดเดียวโยมความการตัดสินอะไรก็ต่างกันซึ่งตรงนี้ไวยาวัจกรถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะคุณโยมนะ อ่าทีนี้มาดูหน้าที่ของไวยาวัจกรนะท่านบอกว่าหนึ่งหน้าที่เบิกจ่ายนิตยภัต สองหน้าที่ดูแลรักษาจัดการทรัพย์สินของวัดตามที่เจ้าอาวาสมอบหมายเป็นหนังสือตรงนี้เองนะที่อาตมาบอกว่าเออถ้าเกิดมีเหตุการณ์ใดๆอ่ะที่เกี่ยวกับจะต้องฟ้องร้องเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าพระภิกษุเข้าใจในเรื่องของพระวินัยดีแล้วก็ ไวยาวัจกรก็ เข้าใจวัตถุประสงค์ด้วยเนี่ยนะเจ้าอาวาสสามารถมอบหมายหน้าที่เหล่านั้นน่ะนะโดยใช้เขาเรียกว่ากัปปิยะโวหารให้ไวยาวัจกรน่ะไปดูแลดูแลแทนได้ก็เป็นการรักษาศาสนสมบัติด้วยคือทำได้ถูกต้องด้วยแล้วตัวเองก็ไม่ต้องมีโทษในภายหลังด้วยอย่างเงี้ยคุณโยม ทีนี้มาดูหลักเกณฑ์การแต่งตั้งเนาะเมื่อสักครู่ที่ท่านพระอาจารย์มหาสินชัยได้เกริ่นไปก่อนนะว่าเออต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะซึ่งในกฎ ระเบียบนะหรือว่าในเรื่องของข้อกฎหมายเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณโยมท่านบอกว่าข้อหกคฤหัสถ์ผู้จะดำรงตำแหน่งไวยาวัจกรต้องประกอบด้วยคุณสมบัติดังต่อไปนี้หนึ่งเป็นชายมีสัญชาติไทยแล้วก็ต้องนับถือพระพุทธศาสนา สองมีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีบริบูรณ์ สามเป็นผู้มีหลักฐานมั่นคง สี่เป็นผู้มีความรู้ความสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ไวยาวัจกรได้ ห้าเป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองตามระบอบรัฐธรรมนูญเนาะ หกไม่เป็นผู้มีร่างกายนะทุพพลภาพไร้ความสามารถหรือมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบหรือมีโรคเป็นที่รังเกียจแก่สังคม เจ็ดไม่เป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีเช่นมีความประพฤติเสเพลเป็นนักเลงการพนันเสพสุราเป็นอาจินหรือติดยาเสพติดให้โทษ แปดไม่เป็นผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัว เก้าไม่เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกจากราชการหรือองค์การค้าของรัฐบาลหรือบริษัทห้างร้านเอกชนในความผิด หรือมีมลทินมัวหมองในความผิดเกี่ยวกับการเงิน สิบไม่เป็นผู้เคยถูกลงโทษจำคุกเว้นแต่ความผิดที่เป็นลหุโทษหรือความผิดอันได้กระทำโดยประมาทนี่ก็จะเห็นได้ว่าจะมีกฎเยอะเลยนะโยมแต่ ที่พออาตมาอ่านไปรู้สึกว่าก็ดีอ่ะคือเอื้อเอื้อต่อการปฏิบัติหน้าที่เนาะคือเหมือนกับว่า เนื่องด้วยเกี่ยวกับพระสงฆ์เกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับอะไรเงี้ยถ้าเป็นบุคคลผู้มีศีลด้วยใช่ไหมคุณโยมแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินทองด้วยเวลามีญาติโยมมา ทำบุญเนาะมีมาเจริญกุศลเนี่ยมันก็รู้สึกไว้วางใจเหมือนกันนะโยมเนาะแต่ถ้าเกิดไวยาวัจกรมีแต่เรื่องอื้อฉาวบางทีก็กลัวใช่ไหมโยมเอ๊ะจะเอาทรัพย์สินของเราไปทำอะไรเนาะอะไรอย่างงี้นะเออแต่เนี่ยก็เหมือนกับท่านวาง วางรูปแบบไว้เนี่ยก็คือตัดส่วนปริโภคที่จะเกิดขึ้นตรงนั้นออกหมดเลยก็คือ ถือว่าเป็นผู้ที่เหมาะสมในการที่จะทำหน้าที่จริงๆทีนี้ท่านบอกว่าวิธีการแต่งตั้งไวยาวัจกรเนี่ย ท่านบอกว่าข้อเจ็ดในการแต่งตั้งไวยาวัจกรของวัดใดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าอาวาสวัดนั้นปรึกษาสงฆ์ในวัดพิจารณาคัดเลือกคฤหัสถ์ผู้มีคุณสมบัติตามความในข้อหกเมื่อมีมติเห็นชอบในคฤหัสถ์ผู้ใดก็ให้เจ้าอาวาสสั่งแต่งตั้งคฤหัสถ์ผู้นั้นเป็นไวยาวัจกรโดยอนุมัติของเจ้าคณะอำเภอจะเห็นได้ว่าโอ้ขั้นตอนไม่ธรรมดา ซึ่งตรงนี้จะแตกต่างจากไวยาวัจกรในแง่ของพระวินัยมากโยมเพราะ บางครั้งไวยาวัจกรก็เป็นแค่ ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเป็นกับทั้งทั้งคณะหรือทั้งวัดก็ได้เพียงแต่ว่า อาจจะคุ้นเคยกับท่านอาจารย์รูปนี้เป็นพิเศษหรือเช่นท่านพระอาจารย์หมอสินชัยเนี่ย อ่า เขาเรียกว่ามี บุคคลที่เขาเรียกว่ามุ่งประสงค์จะช่วยเหลือดูแลท่านนะเป็นเป็น เป็นเรียกว่าเป็นองค์องค์ไปเป็นรูปรูปไปเนี่ยไม่ได้มุ่งไปไปดูแลคนอื่นก็สามารถมา บอกมากล่าวนะขอให้ตนเองเป็นไวยาวัจกรเฉพาะของท่านอย่างนี้ก็ได้นะไม่ไม่ได้ถึงต้อง อ่าให้ อันเจ้าคณะอำเภออะไรมาอนุมัติอะไรทั้งสิ้นนะไม่ถึงขนาดนั้นแต่นี้ว่าด้วยแง่ของข้อกฎหมายก่อนนะครับ ก็ต้อนรับสมาชิกเนาะเข้ามาใหม่เมื่อสักครู่ ก็ไม่ทราบมีชีตกันหรือยังเนาะถ้ายังไม่มีรับเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้มีอีกสองชุดเนาะ เผื่อไปประกอบนะครับเพราะในชีตเนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้พูดถึงเนาะ เอ๊ะไอ้นี้น่าจะคนละอันแล้วอาจารย์ <laughs> ทีนี้มาดูความรับผิดชอบของไวยาวัจกรนะครับก็คือจะมีความรับผิดชอบทั้งในทางแพ่งและในทางอาญานะ แล้วจะหมดหน้าที่ไปได้อย่างไรนะถ้าในทางกฎหมายท่านบอกว่า ไวยาวัจกรย่อมพ้นจากตำแหน่งหน้าที่เมื่อหนึ่งตายสองลาออกสามเจ้าอาวาสผู้แต่งตั้งพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ สี่ขาดคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งตามความในข้อสี่ห้าให้ออกจากตำแหน่งหน้าที่หกถูกถอดถอนออกนะฮะจากต่างจากตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นยังไงนะก็ ถ้าตายเนี่ยชัดเจนแล้วนะลาออกก็ชัดเจน <laughs> เจ้าอาวาสผู้แต่งตั้งพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ถ้าตรงนี้เนี่ย ก็หมายความว่าไวยาวัจกร จะต้องมีเป็นชุดๆนะหมายความว่าถ้าเจ้าอาวาสรูปนั้นเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ก็ ก็ยังอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่อาจจะ พ้นจากตำแหน่งหน้าที่โดยสาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการแต่งตั้งใหม่โยมแต่ก็จะมีระยะเวลานะก็ไม่ใช่แบบฉุกละหุกก็คือเหมือนกับสามารถมอบหมายหน้าที่เดิมของตนเนี่ยให้กับผู้ที่จะเข้ามาเป็นใหม่ได้แล้วก็มีกำหนดระยะเวลานะตามกฎหมายก็จะอยู่ในประมาณสามสิบวันนะคุณโยมนะในการที่จะแต่งตั้งใหม่เนี่ยส่วนการขาดคุณสมบัติอย่างใดข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยก็พอมีการขาดคุณสมบัติบกพร่องก็สามารถก็เรียกว่า บอกแจ้งแล้วก็ หาไวยาวัจกรใหม่ได้โยมแล้วก็ให้ออกจากตำแหน่งหน้าที่กับการถูกถอดถอนเนี่ยก็ต้องมีเหตุอันควรเหมือนกันนะโยมถ้าไม่งั้นเนี่ยก็ถ้าในแง่ของกฎหมายก็ฟ้องร้องกันได้อีกก็คือจะให้เขาออกเนี่ยก็ต้องดูว่ามีโทษอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ท่านอาจารย์หมอจับไมค์แล้วน่าจะมีแง่มุมใดจะพูดนะครับการนิมนต์ครับท่านอาจารย์
ขออนุญาต ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ ไวยาวัจกรเนี่ย มีได้ มากกว่าหนึ่งคนไหมครับ หรือว่ามีได้แค่ คนเดียวครับ
ขอบคุณนะครับ ไวยาวัจกรเนี่ยท่าน ไม่ได้กำหนดไว้นะครับไม่ได้กำหนดไว้ก็คือหมายความว่า เจ้าวาดเนี่ยสามารถมีสิทธิ์แต่งตั้งได้เยอะๆเลยอย่างเมื่อสักครู่ที่ที่ที่ผมอาตมาบอกไปนะคุณโยมก็คือบางวัดเนี่ยมีจำนวนภิกษุเยอะใช่ไหมแล้วก็ ไวยาวัจกรรูปเดียวอาจจะไม่สามารถขวนขวายช่วยเหลือได้ทั่วถึงหรือ เมื่อเป็นอาวาสใหญ่มี ก็เรียกว่าในเรื่องของการรับผิดชอบ หลายหลากหลายอย่างเนี่ยสามารถมีไวยาวัจกรให้รับผิดชอบหน้าที่นั้นๆนั้นๆได้ตามความเหมาะสมเลยซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เจ้าวาดก็เป็นผู้มีสิทธิ์นะแล้วก็ สามารถที่เขาเรียกว่าประชุมสงฆ์เมื่อได้รับความ เห็นชอบแล้วก็แต่งตั้งได้แล้วก็เสนอชื่อบุคคลเหล่านั้นนะไปตามลำดับขั้นเมื่อมีการเซ็นอนุมัติไปตามลำดับจนถึงเขาเรียกว่าเจ้าคณะอำเภอในเขตนั้นๆก็ถือว่าได้รับการแต่งตั้งแล้วคุณโยมนะอันนี้ก็ ก็ถือว่าแต่ท่านอาจารย์ได้สอบถามเพิ่มเติมเนาะ <laughs> สอบถามเพิ่มเติมมีเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมอะไรไหมครับท่านอาจารย์
ขอโอกาส ขอโอกาสนะครับอย่างกรณีที่เรามีไวยาวัจกรตามวินัย อาจจะเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีไวยาวัจกรที่แต่งตั้งตามกฎหมายอีก ก็เป็นสามารถเกิดกรณีอย่างนี้ได้เช่นเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ มีไวยาวัจกรที่เป็นผู้หญิงที่ไม่ไม่ไม่เป็นไปตามกฎหมายแต่ว่าเป็น ด้วยความที่โยมศรัทธา โยมมาเป็นเองนะ
ครับ
แต่ว่าโยมก็จะช่วยเฉพาะในส่วนที่โยมช่วยเหลือได้เหมือนกับมาช่วยช่วยเหลือไวยาวัจกรตามกฎหมาย
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ได้ได้ครับอะไรได้ก็ถ้าที่บอกว่าได้น่าจะเห็นชัดก็คือที่วัดเขาสนามชัย
ได้ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเป็นทั้งสามีและภรรยาโยม สามีเป็นไวยาวัจกรตามกฎหมายเลย <laughs> แต่อาตมาว่าภรรยาอาจจะขวนขวายกว่าสามีด้วยก็ได้คือช่วยเหลือสามีทุกอย่างเลยก็คือภิกษุนะประสงค์สิ่งใดขาดเหลืออะไรเนี่ย ภรรยาก็จะมาช่วยเหลือช่วยเหลือสามีนั่นแหละในการขวนขวายก็เลยที่วัดเขาสนามชัยเลยมีไวยาวัจกรทั้ง ทั้งที่แต่งตั้งตามกฎหมายเนาะแล้วก็ทั้งตามพระวินัยนะคือผู้ชายเนี่ยเป็นได้ทั้งทาง วินัยแล้วก็ข้อกฎหมายคุณโยมใช่แต่ผู้หญิงเนี่ยก็คือเป็นทางวินัยอย่างเดียวเจริญพรอามีท่านอาจารย์จะถามนิมนต์ครับท่านอาจารย์
ขอโอกาสครับ เอ่อไวยาวัจกรนะครับ ควรจะมีเงินเดือนไหมครับ ควรไหมครับ แล้วก็ถ้าเขารับเงินเดือนเนี่ย ควรจะเรียกเขาว่าไวยาวัจกรไหมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเออเป็นคำถามที่ดีนะเคยค้นนะครับสงสัยเหมือนกันสงสัยเหมือนท่านอาจารย์นี่แหละเลยไปเจอคำหนึ่ง ถ้าภาษาทางบาลีเขาเรียกใช้ศัพท์อะไรนะที่มีค่าจ้างอาจารย์ อ่าเป็นที่แปลว่ารางวัลหรือค่าจ้างท่านแสดงไว้เลยครับว่าไวยาวัจกรเนี่ย ประเภทที่ ต้องจ้างก็มีคุณโยม อ่าประเภทที่ เสนอตัวมาช่วยเหลือเองก็มี ทีนี้ประเภทจ้างเนี่ยตอนแรกอาตมาก็งงว่าเอ๊ะจะเป็นประเภทไหนก็คือ อ่าให้นึกภาพสมัยก่อนโบราณแล้วกันเนาะที่เวลาในวัดหนึ่งๆเนี่ยบางทีจะมี บุคคลที่เป็นอารามิกะชนโยม แล้วก็พวกวิคาสาทะนะวิคาสาโทนะศัพท์นะอาจารย์คือคนกินเดนที่มาอาศัยอยู่ที่วัดโยมหรือถ้าใครอ่านพระสูตรเยอะๆให้นึกถึงอีกคนนึง ราธพราหมณ์โยมรู้จักราธพราหมณ์ไหม เออที่แบบโอ้โหพอบวชเข้ามาแล้วนะได้รับคำชมเลยนะว่าเป็นผู้ที่เรียกว่าง่ายเนาะเป็นคนที่ ที่แม้จะบวชตอนที่ตนเองอ่ะชรามากแล้วเนาะแต่เป็นเป็นเขาเรียกสัตธิวิหาริกที่อุปัชฌาย์ ดีใจอ่ะคือพูดง่ายว่ามีอย่างนี้เป็นร้อยเป็นพันก็ก็ดีอ่ะก็ยังอยากได้เลยนะท่านแล้วท่านโชคดีมากได้พระสารีบุตรเถระเนี่ยเป็นเป็นเป็นพระอุปัชฌาย์นะซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยถ้าเราสังเกตหรือประวัติของท่านน่ะจะเห็นได้ว่าช่วง บั้นปลายของชีวิตก่อนที่ท่านจะได้บวชเนี่ยท่านมาอยู่วัดแล้วนะแต่ในอดีตเนี่ยเป็นคนที่มีทรัพย์นะซึ่งลักษณะนี้คุณโยมก็จะมีหลายประเภทอาจจะเป็นอารามิกะก็ได้ก็คือว่า ถ้าสมัยนี้เราอาจจะเรียกว่าคล้ายๆเด็กวัดก็ได้โยมก็คือว่ามาช่วยขวนขวายอะไรต่างๆแล้วก็ได้อาศัยทานข้าว ที่เหลือจากการที่พระภิกษุนะได้ไปโปรดญาติโยมมาแล้วก็มามาฉันมาอะไรแล้วก็เหลือก็มีประเภทนี้เนี่ยพวกนี้จะไม่มีค่าจ้างโยมแต่แค่เขาได้มาอาศัยอยู่แล้วก็ได้ทานข้าววัดก็โอเคแล้วแต่มันมีประเภทหนึ่งที่ ที่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ลำบากถึงขนาดนั้น อ่าแต่ว่าก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากแหละแต่บุคคลเหล่านี้เนี่ยช่วยเหลือไหม อยากช่วยเหลือเหมือนกันแต่ว่าต้องมีค่าจ้างให้ฉันโยมเอ่อซึ่งตรงนี้เนี่ย อ่าท่านก็แสดงไว้ว่าภิกษุเนี่ยสามารถให้ ได้ตามความเหมาะสมแต่ของที่ให้นั้นก็คือเป็นกัปปิยภัณฑ์ที่ตนเองมีโยมเช่นอาจจะเป็นบริขารต่างๆที่ที่ตนเองได้มาแล้ว เขาเรียกว่าสามารถที่จะจะให้ได้โดยไม่ผิดอะไรเงี้ยเพื่อเป็นค่าจ้างได้ไม่ได้จ้างด้วย อ่าเขาเรียกว่าอ่าเงินทองนะโยมนะเออก็คือที่จ้างเนี่ยคือมันจะมีศัพท์หนึ่งในพระวินัยก็บอกว่าด้วยทรัพย์ของตนเนี่ยเออตรงนั้นเนี่ยท่านจะขยายไว้นะท่านอาจารย์นะว่าทรัพย์นั้นต้องเป็นกัปปิยภัณฑ์นะโยมเอออาจจะจะเป็นจีวรนะเป็น อ่า อะไรอ่ะเป็นเป็นเป็นผ้าอื่นๆหรือจะเป็นบาตรเป็นอะไรก็ได้อ่ะที่ได้มาคือภิกษุอาจจะได้มาโดยมีผู้ประสงค์มาถวายแต่มันเกินเกินที่ท่านใช้แล้วอาจอาจจะเก็บงำไว้อะไรเงี้ยสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นอ่ะเป็นค่าจ้างหรือเป็นค่าตอบแทนนายโยมทีนี้มาที่คำถามของท่านอาจารย์ว่าจริงๆไวยาวัจกรเนี่ยควรมีเงินเดือนไหม ถ้าสำหรับส่วนตัว อันนี้เป็นอัตโนมัตินะคุณโยมถ้าใครอ่ะที่เข้าใจดีแล้วก็เห็นว่าในการประพฤติปฏิบัติเนี้ย นอกจากที่เราได้ขวนขวายช่วยเหลือพระคือเป็นกุศลอย่างหนึ่งใช่ไหมคุณโยมนะไวยาวัจกรเนี่ย อาตมาว่าถ้าเขามองเห็นสิ่งเหล่านั้นน่ะ เขาไม่ต้องการสินจ้างหรอกโยมเพราะอะไร อาตมาว่าถ้าเราเจริญกุศลเพราะจัดเป็นหนึ่งในกุศลกรรมบทใช่ไหมคุณโยมเนาะ ไวยาวัจจะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะในบุญกิยาวัตถุขออภัยบุญกิยาวัตถุสิบเออซึ่งสิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่าเมื่อเขาเรียกว่าผลที่ตอบแทนกลับคืนมาน่ะ แม้สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิก็ไม่เท่าใช่ไหมคุณโยมเนาะคือท่านในแง่มุมเอาแต่อันนั้น มันอาจจะเป็นในอนาคต <laughs> อีกนานเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเข้าใจ เข้าศึกษาธรรมะมาดีพออาตมาว่าคนที่จะมาขวนขวายช่วยเหลือคงไม่ต้องการไม่ต้องการตรงนั้นหรอกเนาะแต่ถามว่า ในบรรดาคนร้อยคนเนี่ยอาจจะมีที่คิดไม่เหมือนกันมีไหมคุณโยมว่าก็อาจจะมีเนาะก็อาจจะแบบว่าก็ไม่เป็นไรก็ฉันก็ทำบุญด้วยแต่ฉันก็อยากได้ค่าตอบแทนด้วยก็อาจจะมีอยู่ฉะนั้นถ้าพูดถึงในแง่ทั่วๆไปเนี่ยไวยาวัจกรถ้าส่วนตัว อาตมามองว่านะถ้าอยากจะขวนขวายช่วยเหลือแบบว่าโดยที่เรารู้สึกว่าเรา มุ่งช่วยเหลือจริงๆอ่ะ เราไม่ต้องรับสินจ้างใดๆก็ได้แต่ถ้าในแง่ของทางกฎหมายรู้สึกเขาจะมีนะครับอาจารย์เขาจะมีเงินเดือนอะไรให้นะเหมือนเหมือนเจ้าวาดอะคุณโยม คือใครทราบเนี่ยรู้สึกเงินเดือนเจ้าวาดก็มีนะแต่ว่าเคยถามแล้วแต่เงินเดือนเจ้าวาดจริงๆ คือเขาเรียกว่าเหมือนผู้ใหญ่บ้านอาตมาเคยคุยกับผู้ใหญ่บ้านที่บ้านเขาบอกว่าเงินเดือนน่ะนิดเดียวหลักท่านแต่เวลางานไอ้กุศลอะไรหรืออกุศลต่างๆที่ที่นั่นมานะ เงินเดือนผมมาไม่พอหรอก คืองานศพงานบวชต้องไปหมดเลยนะโยมเงินเดือนเขาไม่กี่พันเองนะรู้สึกไม่ถึงหมื่นอะแต่ว่าไอ้ค่าที่จะต้องเขาเรียกเขาเรียกประเภทนี้เขาเรียกว่าอะไรอาตมาจำศัพท์ไม่ได้แล้วนะแต่เหมือนกับว่า เป็นเป็นเงินที่ต้องจ่ายไปเยอะกว่าที่ภาษีสังคมอ่าท่านใช้คำนี้แล้วไม่ไปไม่ได้ด้วยโยมเพราะว่าทุกคนก็รู้จักใช่ไหมเออเราเลือกคุณเข้ามาแล้วสมมุติใครมีลูกหลานที่จะต้องบวชเนี่ยเขาก็ต้องแจ้งใช่ไหมผู้นำในหมู่บ้านมีงานแต่งก็แจ้ง อยู่ๆมีงานศพก็ต้องแจ้งคืองานบุญอะไรหรือจะงานมงคลอำว่ามงคลอ่ะยังไงผู้ใหญ่บ้านอ่ะก็ต้องรับรู้แล้วโยมคิดว่าผู้ใหญ่บ้านอ่ะใส่ซองเหมือนโยมโยมทั่วไปได้ไหมสมมุติปกติโยมทั่วไปใส่สองร้อยใช่ไหมทำบุญผู้ใหญ่บ้านจะกล้าไหมโยม อย่างน้อยก็มีห้าร้อยเนาะก็ต้องมากกว่าลูกบ้านอย่างเงี้ยอาจารย์กลายเป็นว่าบางทีเขาเรียกว่า ทรัพย์สินตรงนั้นที่ได้มาเรียกเรียกเงินเดือนเนาะ อ่าคือ ที่จ่ายไปเออมากกว่าภาษีสังคมมากกว่าอย่างนี้เนาะอาตมาก็ว่า แต่แต่บอกตรงๆนะ อ่าข้อมูลเรื่องเงินเดือนไวยาวัจกรไม่ทราบเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเจ้าอาวาสได้อยู่ที่พันแปดหรือสองพันห้าไวยาวัจกรไม่น่าจะมากกว่านั้น อ่ะตรงนี้ไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วมีโยมท่านใดเนี่ยทราบไหมทราบเรทเงินเดือนไวยาวัจกรไหมหรือตนเองดำรงตำแหน่งไวยาวัจกรอยู่แล้วก็ได้เงินเดือนจริงๆมีไหมคุณโยมคุณโยมผู้ชายที่มานั่งอยู่ อาอาจารย์ทราบไหมครับเออเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์นะไม่แน่อาจารย์จะมีข้อมูลตรงนี้นิมนต์ครับท่านอาจารย์ครับ
ก็ไม่ไม่เคยเห็นไวยาวัจกรพูดเรื่องถึงเงินเดือนนะเพราะส่วนมากถ้าเป็นเงินเดือนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโยมที่เขาศรัทธาทีนี้เขาไม่มีเวลาที่จะดูแลพระเขาก็เลยจ้าง จ้างคนน่ะมาช่วยขับรถให้พระหรือบริการพระ อย่างนี้ก็มีหรือว่าจะรับเป็น รายวันก็ได้ อ่าอย่างนี้เพราะเขาต้องมีค่าตอบแทนในการที่จะต้อง มีส่วนนี้ไปเลี้ยงครอบครัวเขาอะ แต่ว่าถ้าทางวัดที่จะ จ้างเอง จะต้องใช้กัปปิยภัณฑ์ของอะไร ของสงฆ์ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เป็นข้อตกลงของคณะสงฆ์นะว่าเมื่อสงฆ์อยู่ลำบากประพฤติวินัยไม่ไม่สะดวกนี่แล้วก็ ใช้คำพูดโวหารที่สมควรว่าต้องการ กัปปิยภัณฑ์ส่วนนี้นะเป็นค่าแรงงาน นะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าไวยาวัจกรได้หรือเปล่าว่ามีการจ้างใช่ไหมล่ะแต่ถามว่าตามวินัยจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มี การจ้างแต่ว่าที่ท่านมหากัญชัยพูดก็คือค่าตอบแทนใช่ไหม ทุกวันนี้มันก็มีวัตถุอะไรเยอะแยะมากมายจะเป็นพวกสบู่ยาสีฟันแล้วเอาไปทำไมล่ะไตรจีวรโยมไวยาวัจกรก็เอาไปขายดิ ใช่ไหมโยมจะคิดว่าเขาจะไปห่มนะ ให้บาทไปเนี่ยเป็นค่าตอบแทนไตรจีวรไปใช่ไหมเขาก็เอาไป ไปขายตามร้านค้าหรืออะไรต่างๆแล้วก็เอาไอ้ส่วนที่ ตรงนั้นน่ะมา บริหารชีวิตของเขาอย่างนี้ ยังไม่เห็นนะครับว่าคือเขาจะมีเงินเดือนเหมือนกับเจ้าอาวาสนะ ก็ยังไม่มีใครพูดถึงตรงนี้ที่เห็นไวยาวัจกรหรือว่ากรรมการวัดอะไรเนี่ยที่เขาพูดกัน
โอ้ขอบคุณมากนะครับเออดีเนาะนี่คือการสัมมนาหรือเสวนาจริงๆโยมเนาะมันต้องมีแง่มุมบางอย่างก็ไม่รู้นะคือท่านอาจารย์หมอมีเคยทราบแง่มุมนี้ไหมครับไม่ทราบเนาะเออเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ท่านถามมาเออบางที ท่านก็น่าจะมีแง่มุมนะก็ยังไงอยากให้อาจารย์ช่วยช่วยแชร์หน่อยครับพอจะทราบข้อมูลตรงนี้ไหมครับท่านอาจารย์หรืออย่าง ขออนุญาตเอ่ยนามนิดนึงนะเพราะค่อนข้างคุ้นเคยกับท่านอาจารย์ทั้งสองรูปนะก็เป็นเพื่อนสาธมิกที่ดูแลอาตมาดีมากเวลาไปไปที่วัดจากแดงคุณโยมทั้งสองท่านแล้วก็ ประกาศคุณท่านนิดนึงรูปนี้นี่เวลาอาตมาไปฟังแล้วสวดปาฏิโมกข์นี่ไพเราะคล่องแคล่วมากนะคุณโยมแล้วก็บวชมาไม่นานนะแต่เก่งแล้วก็รูปนี้นี่ก็เรียนขยันเรียนอภิธรรม <laughs> ตอนนี้คือตอนแรกสมัครเรียนพร้อมกันโยมอาตมาติดโควิดจุลตรีอยู่เลยของท่านไปไปมัชฌิมโทแล้วใช่ไหมครับตอนนี้สอบผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ เอาเรียนอยู่นะครับเออห่างกันหลายชั้นแล้วตอนนี้นะเออแต่ว่าเดี๋ยวอาตมาว่าจะไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ต่อเดี๋ยวมาเจอกัน <laughs> อ่าอันนี้ลองฟังข้อมูลของของท่านดูนะครับ
ครับขอโอกาสครับ แหมอาจารย์ก็ขายผมเยอะนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งบวชใหม่เลยครับพรรษายังน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ก็ ได้ข้อมูลมานะครับเกี่ยวกับไวยาวัจกร ที่จะมาทำงานเปล่าๆเนี่ยครับด้วยการขวนขวายจริงๆนะครับ ช่วง หลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วครับ ก็จะเป็นเงินเดือนแต่ไอ้ไอ้เงินเดือนเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเงินของสงฆ์หรือว่าเงินของโยมหรือของใครให้เป็นการส่วนตัวหรือเปล่าแต่แต่มันก็มีการจ่ายเป็น เงินเดือนนะครับ เพราะในการขวนขวายตรงนี้ มันไม่ได้ขวนขวายออกมาจากจิตจากใจนะครับ มันก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งไม่ตรงกับสิ่งที่ได้บัญญัติเอาไว้ในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไวยาวัจกร ได้หรือเปล่านะครับเป็นตามยุคตามสมัยครับกราบขอบคุณครับ
ครับสาธุนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ